รู้ทันทีเมื่อเกิดควันในบ้าน ปกป้องทรัพย์สินและคนที่คุณรัก เชื่อมต่อระบบ alarm ได้เพื่อส่งเสียงเตือนคนในบ้าน อุปกรณ์จะมีเครื่องตรวจจับควัน ไซเรน และ smart gateway วิธีการสร้างเงื่อนไขระหว่างอุปกรณ์ เข้าโหมดอัจฉริยะ กดบวกเพื่อสร้างเงื่อนไข เลือก when device status changes เลือกอุปกรณ์ที่ตรวจจับควัน เลือก Smoke Detection Status เลือก Smoke Alarm ช่อง Then ให้กดบวก เลือก Run the device เลือกอุปกรณ์ไซเรน เลือก Alarm Sound Type มีให้เลือก 10 เสียง เลือก Alarm Switch เลือก On กดบันทึก เลือก Yes หากคุณสนใจอุปกรณ์อัจฉริยะ สามารถติดต่อเราได้ที่ 02-114-7006
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้คุณพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆ ของ Smart Traffic&Safety เราดูแลทุกความปลอดภัยในชีวิต ขอบคุณค่ะ